ชน
พี่ นี่เราไม่ได้กระดึบกระดึบกันมานานแล้วนะ งั้นเรามาเริ่มเลยดีไหม ใครวะ ชอบมาขัดจังหวะชิบหายเลย
แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ
รีบกลับมาเลยตอนนี้เนี่ย ไปล้างจานไป
ค่ะแม่
มามามามีนา มาชนแก้วกันต่อดีกว่า ว่าแต่เด็กคนนั้นน่ะ ลูกเธอเหรอ
ลูกติดผัวเก่าอ่ะ หลังจากที่แม่มันตาย ฉันก็แต่งงานกับพ่อมัน พ่อมันก็ดันมาตายตามแม่มันไปอีก พี่ดูสิยังจะมาทิ้งภาระไว้ฉันอีก ฉันเนี่ยซวยสุดๆไปเลย
เอานะจะไปคิดมากทำไมมามาชนแก้วกันต่อ
แม่คะ หนูล้างจานเสร็จแล้ว หนูขอออกไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมคะ
ไปเล่นอะไรฮะ งานที่ฉันสั่งไว้อะแกทำหมดแล้วเหรอ ถ้าไม่มีอะไรจะทำแล้ว ก็ไปนอนไป
พ่อจ๋า
ไม่ได้คิดว่าเราต้องเลิกกันไปแบบนี้
มีนา
ไม่ได้เตรียมหัวใจเพื่อ
พี่อาจจะอยู่ได้ไม่นาน พี่ขอโทษนะ
ไว้เมื่อเสียเธอไป
ที่ อยู่ดูแลเธอไม่ได้อะ
อยากให้เรารักกันให้เหมือนที่แล้วมาคงไม่ได้ ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจ
ชีวิตพี่อะ มีลูกสาวเพียงคนเดียว
เลือกใครอีกคนเข้ามา
ถ้าพี่ ไม่อยู่แล้ว
หากดูด้วยตาก็คง
ฝากเธอ ดูแลแทนพี่หน่อยนะ
รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร
พี่
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูอ่ะ
แต่ข้างในมันท
จะดูแลน้องปายอย่างดีเลย
รมาน มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมา
ลูกปาย
ยเมื่อเธอนั้น
พ่อไม่อยู่แล้ว
ไม่ต้องการฉันแล้ว คนที่ใจหล่นหา
ลูกต้องเข้มแข็งนะ
ยมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ
ลูกต้อง เชื่อฟังแม่มีนานะ
รักพ่อ
เป็นต้นไที่มันใกล้ตาย เพราะคนที่ปลูกเอาไว้
พ่อจ๋า
มาทิ้ง
หนูคิดถึงพ่อ พ่อกลับมาได้ไหม
อานี่ของ ขายให้มันหมดนะ ถ้าขายไม่หมดก็เจอดีแน่
พี่คะ รับขนมอร่อยอร่อยไปทานสักห่อไหมคะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ รับขนมอร่อยอร่อยไปทานสักห่อไหมคะ
ขายถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
สามถุงยี่สิบห้าบาทค่ะ
อืมงั้นพี่เอาสามถุงเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สูง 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 ต่ำเลยวะ โอ๊ย เริ่มเสียชิบหายเลยเว้ย เสียเงินอีกละ
เออ แม่คะ วันนี้หนูขายไม่หมด
ขายไม่หมดแล้วจะกลับมาทำไม ของพวกเนี้ย ถ้าขายไม่หมด ก็ไม่ต้องกลับบ้าน ไปขายต่อเลยไป เสียชิบหาย
เหนือ เหนือรู้จักน้องคนนั้นไหม
อ๋อ น้องคนนั้นเขาเป็นเด็กแถวนี้แหละครับ เห็นเขาเล่าว่าหลังจากที่พ่อน้องเขาตายอ่ะ แม่เลี้ยงเขาใช้งานหนักมาก ทั้งทำงานบ้าน ทั้งต้องออกมาเร่ขายของ
ฉันพอเข้าใจละ นายทำงานต่อเถอะ
ครับ
น้องคะ
คะ
น้องชื่ออะไรเหรอคะ
เออหนูชื่อปายค่ะ
แล้วขนมพวกเนี้ยน้องขายยังไงคะ
อ๋อ ถุงละสิบบาท สามถุงยี่สิบห้าบาทค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ ทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวน้าเหมาหมดเลย
จริงเหรอคะนะ
อันนี้พันหนึ่ง ที่เหลือไม่ต้องทอนนะ น้าให้หนูอะไปซื้อของเล่น
ขอบคุณค่ะนะ เออ ถ้าไม่มีนะ หนูคงโดนดุอีกแน่เลยค่ะ
แล้วคนที่ดุหนูตีหนูเขาคือใครเหรอคะ
เออเขาคือแม่เลี้ยงของหนูอะ
แล้วพ่อแม่หนูล่ะ
แม่หนูเสียไปตั้งแต่หนูอายุหนึ่งขวบ ส่วนพ่อหนูก็เสียไปสองปีแล้ว ว่าถ้าวันไหนหนูขายไม่หมด หนูก็จะโดนดุ โดนตี เออ น้าช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมช่วงนี้ดวงไม่ดีเลยวะ แพ้ตลอดเลย เดี๋ยว แกขายของหมดแล้วเหรอ
เออคือว่า
นี่แกขายไม่หมดอีกแล้วใช่ไหม แกมันนี่เลยนะ ไม่หมดใช่ไหม ไม่หมดใช่ไหม ไม่หมดใช่ไหม
แม่อย่าตีหนูเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปขายให้หมดเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
หยุด คุณถูกจับแล้ว
น้องปายรีบมานี่ลง
นี่มัน เรื่องอะไรกันคะ
เรื่องอะไรงั้นเหรอ งั้นเอางี้นะ เดี๋ยวหนูเอาเครื่องเนี้ยไปวางไว้สักมุมหนึ่งของบ้าน เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาน้าจะเข้าไปช่วยหนูเอง แต่หนูต้องสัญญากับน้าก่อนนะ ว่าจะไม่เอาเรื่องเนี้ยไปบอกกับแม่เลี้ยงของหนู
ค่ะ
คุณถูกจับในข้อหาทารุณกรรมเด็กและเข้าข่ายการค้ามนุษย์ ขอเชิญตัวคุณไปกับทางเราเดี๋ยวนี้
ต่อไปอ่ะน้องปายไม่ต้องกลัวแล้วนะ เดี๋ยวน้าจะเป็นคนดูแลหนูเอง
นั่น
ลูกปาย คนเราอ่ะ ถ้าทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าทำแต่สิ่งไม่ดี สักวันเวรกรรมก็จะตามสนองเองแหละ เราไปกันเถอะลูกปาย
จ้ะแม่